ได้เท่าไหร่ครับคุณแม่
ได้ไม่เยอะค่ะ200
โอ้200ไม่เยอะ
แม่ฝันว่าอาจารย์นอตตี้น่ะเป็นพญานาคครึ่งตัว ก็ฝันว่ามีผู้ชาย ยื่นไม้แบนๆเหมือนไอ้ไม้เซียมซีให้ แม่ก็เห็นตัวเลขตรงนั้น
อืมครับ
สามตัว
สามตัว
โอ้ย <laughs>
แล้วในฝันแม่หยิบเอาหรือยังคะคุณแม่
แม่ขอปู่ว่า ถ้าโชคลาภจะเป็นตัวไหนก็ขอให้ขึ้น
ที่ธูป
รออีกลุ้นอีกตัวหนึ่ง
อันนี้ตรงเลยเหรอครับนี่ ดูด้านนี้กันนะทุกคน
ค่ะ
อืมแม่เพื่อนขนลุกหมดเลย อยู่ที่แขนแม่เพื่อนนะขนลุกหมดเลย สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเห็นอยู่ๆรำขึ้นมาครับ
แม่ให้สัจจะไว้กับปู่ว่า ถ้ามีโชคงวดที่แล้ว แม่ก็จะมาถวายผลไม้9 อย่าง แล้วก็จะมารำถวายท่านจ้ะ
อ๋อแล้วงวดที่แล้วคุณแม่ก็ได้โชคจริงๆใช่ไหมครับ
จ้ะ
อืม
ปู่ไปเข้าฝันจ้ะ ท่านบอกเป็นตัว แต่แม่ซื้อไม่เยอะ จ้ะ
อืม
แม่ฝันว่าได้ไปลากรถมาซ่อม จ้ะ ทะเบียนรถคันนั้น8590
อื
จ้ะแม่ก็เลยซื้อ
ม ครับผม
จ้ะ
ได้เท่าไหร่ครับคุณแม่
ได้ไม่เยอะค่ะ200
โอ้200ไม่เยอะหมื่นกว่าบาท
โอ้จ้ะ จ้ะ
<chuckles>
แม่มาจากจังหวัดไหนคะแม่
มาจากขอนแก่นจ้ะ
มาจากขอนแก่น
อืม
มาครั้งที่3นี่แหละค่ะ
ครับ
จ้ะ มาบูชาองค์ปู่ไป ก็เลย ฝันนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ มารอบที่2ก็ฝันเหมือนกันแต่เป็นปริศนาให้เราตีไง วันนั้นที่หวยออก757น่ะ
ค่ะ
แม่ฝันว่าอาจารย์นอตตี้น่ะเป็นพญานาคครึ่งตัว
อืมครึ่งคนครึ่งพญานาค
อืม
ใช่ใช่ค่ะ มารอบนั้น เป็นองค์สีขาวนะ
อืม
แม่ก็เลยตีว่าอาจารย์น็อตอ่ะเป็น5
อืม
พญานาคน่ะเป็น9แม่ตีไม่เป็น
ครับ
อื
<laughs> ที่ออก757อ่ะ
ม
ครับ
จ้ะแต่งวดนั้นแม่ไม่ได้เนาะ ทีนี้แม่ก็มาอีก แต่ปู่ท่านก็ช่วยเรื่องงานด้วยจ้ะ
อืม
คือแม่ก็ขอท่านว่าขอให้มีงาน ท่านก็
ครับ
ให้มีรถมีงานเข้ามา แม่ก็เลยได้มานี่แหละ
อ๋อ ครับ
แล้วตามเลขอาจารย์มากี่งวดแล้วคะเนี่ย
งวดที่แล้วก็ตามนะ แต่ตอนแรกก็เหมือนฝันดีอยู่ ฝันว่าเขาเอาปืนไล่ยิง
อ
แต่อืยู่ๆก็หักเห
ม
แม่ก็ เอ๊ะเราซื้อหวยไว้ซื้อหลักแปดไว้ทำไมเราไม่ค่อยฝันแล้วพอมาฝันก็ฝันว่าคนไล่ยิง ปืนก็เป็น8เนาะ
ครับ
แต่พอหวยใกล้ออกแม่ก็มาฝัน ว่าปู่มาบอกแม่8590
อื
เพราะแม่อธิษฐานกับท่านตลอด
ม
สวดมนต์ไหว้พระแผ่บุญให้ปู่ตลอด
ครับ
เคยแบบนิมิตเห็นปู่ไหมคะ
ยังค่ะแต่แฟนเคยฝันเห็นงู ปูสีดำ
งูสีดำ
อืม
ค่ะไปที่อู่งวดที่ออก91กับ97อ่ะ
อืม
จ้ะงวดนั้นแม่ก็ได้ จ้ะ
อืม
แต่ยังไม่ได้เยอะ
ค่ะแล้วงวดนี้ก็จะฝันอีก
แต่ก็ฝันดีอยู่นะ
ก่อนมาล่ะคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนมาฝันว่ายังไงเนาะคุณแม่
ฝันว่าได้แหวน
ได้แหวน
ทอง
แหวนทอง
นิ้วนางข้างซ้าย
อืม
ทีนี้อ้าวมองไปเห็นแหวนอยู่ที่นิ้วมือแม่ก็กำไว้กลัวมันหล่นแต่ก็ได้นะ
อืม จะได้โชคแล้วนี่เนาะแม่เนาะ
จากแล้วทีนี้ก็พูดกับปู่ไว้ว่า จะไปซื้ออ่างมา ซื้ออ่างซื้อพานมาให้ปู่ แม่ก็เลยไปซื้อพอดีไปเห็นร้านที่เขาขายพญานาคขายอ่างขายอะไร เราก็เห็นปู่องค์ดำองค์ใหญ่นะ ราคา10,000 กว่าบาท เลยอยากได้
อืม
<laughs> พอดีเจ้าของร้านเลยบอกว่าเอ้า ถ้าอยากได้ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอท่านแม่ก็เลยไปขอ บอกว่างวดนี้ ขอให้ได้โชค ขอให้ได้โชคใหญ่ ลูกจะมาบูชาปู่ไป อยู่ด้วยที่บ้าน
อืม
ตกคืนฝันอยู่แต่แม่จะไม่เล่านะเพราะมันเป็นตัวเลข
อื
อืมงั้นก็
ม
<laughs>
ฝันอย่างอื่นเอ้ยใบ้อย่างอื่นที่ไม่เป็นตัวเลขก็ได้
ก็ฝันว่ามีผู้ชาย ยื่นไม้แบนๆเหมือนไอ้ไม้เซียมซีให้แม่ก็เห็นตัวเลขตรงนั้นแหละ แต่ว่าตัวเลขเนี่ยเป็นสีขาวนะ
อืม ครับ
สามตัว
สามตัวตรง
จ้ะ โอ้ย
ๆแล้วในฝันแม่หยิบเอาหรือยังคะคุณแม่เซียมซี
<laughs> แม่ในฝันว่าได้ซื้อ300คูณ300จ้ะ สองตัวก็ได้ซื้อเด้สามตัวก็ได้ซื้อ
อืม
อืม
นั่นแหละฝันแล้ว
งวดนี้เลขที่คุณแม่ชอบเป็นตัวไหนบ้างครับ
ตอนนี้แม่ขอปู่ว่า ถ้าโชคลาภจะเป็นตัวไหนก็ขอให้ขึ้น
ที่ธูป
รออีกลุ้นอีกตัวหนึ่ง
อันนี้ตรงเลยเหรอครับเนี่ย โอ
คุณแม่
้คือคุณ
รอลุ้น
จะไม่
แม่จุด
อีกตัว
บอกแต่
ธูปด้วย
หนึ่ง
ว่าให้ลุ้นเอาในธูปเนาะ
FC
คือคุณแม่รู้ไปหมดแล้ว
อืม
รอลุ้นอีก
แม่เพิ่งจุดธูปด้วยนะ ตอนนี้คือที่ออกมาแล้วนี่ตรงไหมครับ อ๋อตรงเลย
ลงเหลืออีกตัวหนึ่ง
ตัวสุดท้าย คือแม่อธิษฐานว่า ให้ออกมาในธูปเลยเนาะอธิษฐาน
ใช่
ให้ชนกันจะได้
ขอกับปู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มั่นใจเนาะแม่เนาะ
อ๋อ คือเพิ่มความมั่นใจ
คือตอนแรกอะฝันว่าได้ใส่แหวนทองแล้วทีนี้แม่ก็เลยไปซื้ออ่างไว้ พอตื่นเช้ามาแม่ก็ไปซื้ออ่างซื้อของไว้แล้วทีนี้ก็ไปเห็นปู่องค์ดำที่เขาปั้นขายอะ องค์ใหญ่เขาบอกว่า15,000กว่าบาทเราก็เกิดความอยากได้เราบอกโอ้อยากได้ปู่ไปบูชาที่บ้านอีกองค์นึง
อืม
เจ้าของร้านเลยบอกว่าก็อธิษฐานเอาสิแม่ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอปู่ ขอให้ลูกมีบุญถึงปู่ ให้ได้องค์ปู่ไปไว้ที่บ้านกราบไหว้บูชา ตรงขึ้นมาแม่ฝันแบบนี้แหละ
อื
ค่ะ
อืม
ม
มีผู้ชายแต่เราเห็นหน้าไม่ชัดหรอกวัยกลางคนยื่นไม้มาให้แม่ก็เลยจับไม้ดูเป็นตัวเลขแต่เป็นสีขาวนะไม่
ครับ
อืม
ได้สีแดง
เป็นมีเลขอะไรบ้างครับคุณแม่
แม่ไม่บอก
โอ้เดี๋ยวมันจะเคลื่อนเนาะ
เราจะเห็นในธูปนี่แหละอ่า
อือฮึ
รออีกตัวหนึ่ง
ครับผม
นี่เหลือเชื่อแม่รออีกตัวหนึ่งเนี่ย
อ๋อมันก็ตรงกับในอันเดียวกันกับในธูป
อันเดียวกันเลย
แสดงว่าปู่เนี่ยอยากให้คุณแม่ได้บูชาปู่กลับไปอยู่ด้วยจริง
ครับทุกคน
ก็ขอให้เป็น อย่างที่ฝัน
ๆอืม
แต่แม่ก็ซื้อไว้แล้วล่ะ ทั้งลอตเตอรี่ทั้งนี่แล้ว
ครับ
ค่ะ
รออีกตัวหนึ่ง
ก็
ครับ
เนี่ย
รอตัวสุดท้ายนะครับทุกคน
<laughs>
ส่งกับเซียมซีที่คุณมีคนมายื่นเนาะ
ที่ฝันน่ะ
มายื่นในฝันให้แม่นะฮะ เดี๋ยวรอครับผม
รออีกตัวหนึ่ง
ตอนนี้ออกมาแล้ว20
รออีกตัวหนึ่ง
ถ่ายรูปก่อน
เรื่อยนั่นแหละแต่ทีนี้ว่ามาหาปู่นี่คือ งวดที่แล้วบูชาองค์ท่านไป1,550เนาะ
ครับ
องค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่างานเนี่ยก่อนที่แม่จะมาท่านแม่เห็นท่านในคลิปก็เลยขยายภาพดู ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอพรท่านขอให้ได้งานมีรถเข้าอู่
ครับ
ท่านให้3 วันติดๆเนี่ยที่แม่มารอบแรก คือเรามีความเชื่อทางนี้อยู่แล้ว
อืม ครับ
อืม
แม่ปฏิบัติอยู่แล้ว สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่บุญให้ท่านอยู่แล้ว
แล้วผมเห็นเมื่อกี้ตอนที่แม่รำแม่ขนลุกด้วยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือแม่รำไม่ค่อยเป็น <laughs> ก็เลยขอปู่บอก
อื ม
ช่วยลูกให้รำได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราบนท่านไว้ไงขอ
อืม อืม
ท่านไว้ไง
เป็นคนที่รำไม่ค่อยเก่ง
เรา ใช่ใช่ใช่
ไม่ค่อยรำเลยแหละเนาะดูจาก
อ๋อ
<laughs> จ้ะ
ก็เลยอธิษฐานขอปู่ไว้ช่วยรำให้
จ้ะขอ ใช่ใช่
ได้
ให้ทำได้อะไรเงี้ย
อืมผมเป็นขนลุกทั้งตัวเลยเมื่อกี้
อ่า
อืม
เดี๋ยวตัวไหน
มีภาพปกแล้ว
อ่า
เอาแว่นตาให้หน่อยแว่นตา
รอดูครับทุกคนนี่ตัวที่สามโผล่ออกมาแล้ว
ไม่มีแม่ฝันนะใช่แล้ว
คุณแม่ไหว้หมดแล้วเนาะ
ครับผม
เหลืออยู่ผ้าหนึ่งจ้ะ
เหลือคุณย่าบอกปู่ไอ้เหลือแม่ย่าเนาะ
จ้ะ
สองตัวที่ออกมาแล้วคือใช่แล้วนะครับทุกคนเฮ้ย
เนี่ยปกติแม่ก็จะ
มันตรงกันเลยครับแม่
อันนี้คืออะไรคะเนี่ยคุณแม่
อย่า อันนี้คือแม่เป็นคนปฏิบัติไง
อ่านั่งสมาธิอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่า จ้ะ สัตว์ใหญ่ไม่กิน
อืมไม่กินเนื้อสัตว์
จ้ะเรา ใช่ค่ะเราก็จะตกเย็นมาถ้านั่นแม่ก็จะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติมาหลายปีแล้ว
อ
อืม
จ้ะ
ืม
อืมครับคุณแม่เป็นไงบ้างครับใช่ไหม
ไม่ใช่นะตัวที่สามไม่ใช่
ตัวสุดท้ายไม่ใช่
อ่า นี่ ในฝันเราได้แบบนี้นะ
อ
อืื
ม
ม
แต่ว่าคือทำไมเป็น202
แล้วสองนี่มันแปลงเป็นเลขอะไรได้บ้างคะ
อ๋อ
เป็น
แม่ไม่แปลงหรอก
แม่เอาตรงๆเลย
ใช่
อืม
อ่ะในฝันเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าตัวสุดท้าย
หรือว่า
นี่ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะหนูว่าปู่ย้ำเลขนี้ให้คุณแม่นะ
ตัวสุดท้ายเป็นเลขนี้นะครับทุกคน
ห้า
อืม
แต่ทีนี้ว่ามันจุดได้202
ตัวสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสองตัวบนเนี่ยตรงเลยนะครับตัวบนเนี่ยตรงเลย
แสดงว่าปู่
ตัวสุดท้ายเปลี่ยนเป็นเลข
เน้นสองตัวให้คุณแม่แล้ว
2002
ตัวนี้นะครับ
เลขจะมีศูนย์เด้อ
แม่มั่นใจอยู่ว่าเลขงวดนี้จะมีศูนย์แต่ไม่รู้ศูนย์อะไร
อ่ะก็ลองดูนะครับลองดู อันนี้ย้ำว่าเป็นเลขที่คุณแม่ฝันเห็นมีคนเนาะ
อ่านเลขคุณแม่ดูนะ
นำคล้ายๆแผ่นคล้ายๆเซียมซี
ไอเป็นไม้เซียมซี
มามอบให้
จ้ะ
นะครับเลขในฝันก็มี3ตัวเลย นะครับก็2ตัวบนจะมีนี่แหละ ข้างบนนี้เนาะ20แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น อันนี้ นะครับไม่พูดแต่ว่าใบ้ให้แล้วนะฮะ อ่ะก็ลองดูครับคุณแม่ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจะ มีเซนส์นะครับเพราะว่า ปู่เคยไปหาที่บ้านเนาะแล้วก็ นั่นแหละเป็นคนที่อธิษฐานเกี่ยวกับปู่แล้วก็ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยนะครับเปิดอู่ซ่อมรถ อธิษฐานขอปู่ก็มีรถหลั่งไหลเข้ามาให้ได้ซ่อมได้อะไรเยอะแยะมากมาย ก็ลองดูเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
คลิปนั้นมันยังไม่แล้วเลยค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปด้วยค่ะคุณแม่
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ